ถ้าอนาคตการท่องเที่ยวไทยไม่ได้วัดกันที่หาดสวยหรืออาหารอร่อย แต่วัดกันที่ระบบการเงินดิจิทัล คุณคิดว่าใครจะเป็นผู้ชนะ TouristDigiPay กำลังถูกจับตามองว่าอาจเปลี่ยนเกมเศรษฐกิจไทยทั้งระบบ นี่ไม่ใช่แค่การจ่ายเงิน แต่คือการยกระดับประเทศไทยบนเวทีโลก ฟังให้จบ แล้วคุณจะมองประเทศไทยไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป
TouristDigiPay จุดเริ่มต้นทำไมไทยต้องใช้คริปโตดึงนักท่องเที่ยว คุณเคยสังเกตไหมครับ ว่าทำไมการท่องเที่ยวไทยถึงได้สำคัญกับเศรษฐกิจบ้านเรามากขนาดนี้ เพราะกว่า ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของ จี ดี พี ไทยมาจากการท่องเที่ยวโดยตรงและทางอ้อม ทุกครั้งที่นักท่องเที่ยวต่างชาติมาใช้จ่าย มันคือเงินที่หมุนเข้าสู่ระบบ ตั้งแต่โรงแรม ร้านอาหาร รถเช่า ไปจนถึงวินมอเตอร์ไซค์หน้าปากซอย แต่ปัญหาคือปี สองพันยี่สิบห้า นี้ นักท่องเที่ยวต่างชาติที่เข้ามาไทยอาจมีเพียง สามสิบสาม ล้านคน ซึ่งน้อยกว่าที่คาดการไว้ที่ สามสิบเจ็ด ล้านคนถึง สี่ ล้านคน คำถามคือเราจะทำยังไงให้ไทยยังคงน่าสนใจและแข่งขันได้ ในขณะที่ประเทศรอบข้าง ทั้งเวียดนาม สิงคโปร์ ญี่ปุ่น หรือเกาหลี ต่างก็เร่งพัฒนากลยุทธ์เพื่อดึงนักท่องเที่ยวเช่นเดียวกัน นี่จึงเป็นจุดเริ่มต้นของโครงการใหม่ TouristDigiPay ลองนึกภาพนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติที่ถือคริปโต เช่น บิตคอยน์หรืออีเธเรียม เขาเดินทางมาเมืองไทย แต่ติดปัญหาหนึ่ง ว่าจะใช้เงินดิจิตอลยังไง ร้านค้าในไทยไม่รับคริปโตโดยตรง เพราะกฎหมายยังไม่เอื้อ และเพราะความผันผวนของราคา รัฐบาลไทยจึงเสนอทางออก สร้างระบบ e-wallet ที่ให้นักท่องเที่ยวเปลี่ยนคริปโตเป็นเงินบาทดิจิตอล แล้วสามารถใช้จ่ายได้สะดวกผ่าน คิว อาร์ Code เหมือนที่คนไทยใช้อยู่ทุกวัน สิ่งนี้ไม่ได้ทำให้ร้านค้าต้องรับความเสี่ยงใดๆ เพราะเขาได้รับเงินบาทจริงๆทันที แต่ในขณะเดียวกัน นักท่องเที่ยวสายคริปโตก็ไม่ต้องปวดหัวกับการแลกเงินสด หรือถือบัตรเครดิตหลายใบ คุณลองคิดตามนะครับ นักท่องเที่ยวที่อยากใช้คริปโตไม่ต้องแอบหาวิธีซื้อขายใต้ดิน ไม่ต้องกังวลเรื่องถูกหลอกลวง หรือเจอเรทค่าเงินแปลกๆ เขาแค่แลกคริปโตเข้าสู่ TouristDigiPay Wallet และก็ใช้จ่ายเหมือนคนไทยทั่วไป ระบบนี้ยังมีข้อจำกัดวงเงินต่อคน เพื่อป้องกันการฟอกเงิน และเงินที่แลกเข้ามาจะถูกล็อกจนกว่านักท่องเที่ยวจะออกนอกประเทศ นี่คือการออกแบบที่ผสมผสานทั้งความปลอดภัย กฎหมาย และความสะดวกสบาย แต่สิ่งที่น่าสนใจจริงๆ ไม่ได้อยู่ที่เทคโนโลยีครับ แต่อยู่ที่เหตุผลที่ไทยเลือกที่จะเดินเกมนี้ เรากำลังพูดถึงตลาดการท่องเที่ยวโลกที่กำลังแข่งขันกันอย่างดุเดือด ใครที่สร้างความแตกต่างได้ก่อน ก็มีโอกาสได้ส่วนแบ่งที่มากกว่า ถ้าสิงคโปร์ขายภาพลักษณ์ความหรูหรา ญี่ปุ่นขายวัฒนธรรมที่ลึกซึ้ง เวียดนามขายความถูกและความสดใหม่ ไทยอาจจะขายได้ทั้งเสน่ห์วัฒนธรรม ความสะดวก และการเปิดกว้างสู่เทคโนโลยีใหม่ๆ อย่างคริปโต ผมอยากให้คุณลองคิดภาพนะครับ ถ้าคุณเป็นนักท่องเที่ยวสายคริปโตที่ถือบิตคอยน์มาหลายปี และคุณอยากมาใช้มันกับชีวิตจริงบ้าง คุณจะเลือกประเทศไหน ประเทศที่ยังไม่มีกฎหมายรองรับ หรือประเทศที่บอกว่า มาเถอะ คุณใช้ได้เลย เรามีระบบให้พร้อม นี่คือจุดขายที่ทำให้ไทยอาจกลายเป็น Crypto Friendly Tourism Hub ในเอเชีย แต่ในขณะเดียวกัน เราต้องไม่ลืมว่าโครงการนี้เป็นเพียงนำร่อง สิบแปด เดือน ยังมีทั้งความเสี่ยง ความกังวล และคำถามอีกมากมาย แต่สิ่งที่ชัดเจนคือ ไทยกำลังพยายามส่งสัญญาณว่า เราพร้อมจะเปิดรับเทคโนโลยีการเงินใหม่ๆ เพื่อดึงดูดนักท่องเที่ยวและขับเคลื่อนเศรษฐกิจ ในท้ายที่สุด ผมอยากให้ทิ้งคำถามให้คุณคิด คุณเชื่อไหมครับว่า เงินไม่ใช่แค่เครื่องมือจ่ายซื้อของ แต่คืออาวุธทางเศรษฐกิจ แล้วถ้าไทยใช้คริปโตเป็นประตูดึงนักท่องเที่ยวโลกเข้ามาได้จริงๆ คุณคิดว่าภาพลักษณ์ประเทศไทยในสายตาต่างชาติจะเปลี่ยนไปแค่ไหน
TouristDigiPay ทำงานอย่างไร คุณเคยเจอปัญหานี้ไหมครับ เวลาเดินทางไปต่างประเทศ เรามักกังวลว่าจะแลกเงินที่ไหน เรทจะคุ้มไหม หรือถ้าใช้บัตรเครดิตจะโดนค่าธรรมเนียมเพิ่มเท่าไหร่ สำหรับนักท่องเที่ยวสายคริปโต ปัญหายิ่งใหญ่กว่านั้นอีกครับ เพราะคริปโตที่เขาถืออยู่ ไม่ได้ถูกยอมรับให้ใช้จ่ายโดยตรงในหลายประเทศ แม้เขาจะมีบิตคอยน์อยู่เต็มกระเป๋า ก็ไม่สามารถเอาไปซื้อข้าว แท็กซี่ หรือแม้แต่กาแฟแก้วเดียวได้ นี่แหละครับ ที่ทำให้โครงการ TouristDigiPay ถูกออกแบบขึ้นมา เพื่อเป็นสะพานเชื่อมโลกการเงินใหม่เข้ากับเศรษฐกิจท่องเที่ยวไทย ขั้นตอนแรก แลกคริปโตเข้าสู่ระบบ เมื่อนักท่องเที่ยวเดินทางมาถึงประเทศไทย เขาสามารถนำคริปโต เช่น Bitcoin หรือ Ethereum เข้าสู่ระบบ TouristDigiPay Wallet ไม่ใช่การโอนให้ร้านค้าโดยตรงนะครับ แต่เป็นการโอนเข้าสู่ระบบกลาง ที่รัฐบาลดูแล แล้วระบบนี้จะแปลงค่าให้เป็นเงินบาทดิจิตัล ซึ่งนักท่องเที่ยวสามารถใช้ได้ทันที ลองนึกภาพง่ายๆครับ นักท่องเที่ยวเอา หนึ่ง บี ที ซี เข้าระบบ สมมุติราคาบิตคอยน์วันนั้นเท่ากับ สอง ล้านบาท ระบบก็จะบันทึกว่านักท่องเที่ยวมี สอง ล้านบาทในกระเป๋า TouristDigiPay Wallet ซึ่งใช้จ่ายได้เหมือนเงินบาททั่วไป ขั้นตอนที่สอง ใช้จ่ายผ่าน คิว อาร์ Code จุดแข็งของประเทศไทยคือ เกือบทุกร้านค้าในปัจจุบันมีระบบ คิว อาร์ Code พร้อมเพย์อยู่แล้ว ไม่ว่าจะเป็นร้านอาหารริมทาง ตลาดนัด โรงแรมหรือห้างสรรพสินค้า คิว อาร์ Code กลายเป็นภาษากลางของการชำระเงินในไทยไปแล้ว ดังนั้น TouristDigiPay จึงไม่จำเป็นต้องสร้างระบบใหม่ให้ซับซ้อน แค่ต่อยอดจากสิ่งที่มีอยู่ นักท่องเที่ยวเปิดแอป สแกน คิว อาร์ Code เงินบาทถูกหักจาก Wallet ร้านค้าก็ได้เงินเข้าบัญชีทันที สังเกตไหมครับ ร้านค้าไม่ได้ยุ่งกับคริปโตเลยแม้แต่นิดเดียว เขาได้รับเงินบาทเต็มจำนวน ไม่มีความเสี่ยงจากความผันผวนของราคาคริปโต นี่คือหัวใจสำคัญที่ทำให้ร้านค้ากล้าเปิดรับระบบนี้ ขั้นตอนที่สาม การจำกัดวงเงินและระบบป้องกัน แต่แน่นอนครับ ทุกครั้งที่มีเงินดิจิตัล ก็ย่อมมีคำถามเรื่องความเสี่ยง โดยเฉพาะปัญหาการฟอกเงิน TouristDigiPay จึงถูกออกแบบให้มีเพดานการใช้งานต่อคน เช่น อาจจำกัดไว้ไม่เกินสี่แสนบาทตลอดทริป เพื่อไม่ให้เกิดการโอนเงินจำนวนมหาศาลเข้ามา และใช้ระบบท่องเที่ยวเป็นข้ออ้าง ยิ่งไปกว่านั้น เงินที่แลกเข้ามาในระบบจะถูกล็อกไว้จนกว่านักท่องเที่ยวจะออกนอกประเทศ พูดง่ายๆคือ นักท่องเที่ยวใช้ได้ แต่ไม่สามารถถอนออกหรือโอนต่อไปที่อื่นได้ ระบบนี้จึงทำหน้าที่เหมือนกระเป๋าชั่วคราวสำหรับการใช้จ่ายเท่านั้น แล้วนักท่องเที่ยวจะได้อะไรครับ คำตอบคือ ความสะดวกและความปลอดภัย เขาไม่ต้องกังวลเรื่องถือเงินสดจำนวนมาก ไม่ต้องเสียเวลาหาตู้ เอ ที เอ็ม ไม่ต้องเสี่ยงกับค่าธรรมเนียมบัตรเครดิต และที่สำคัญ เขาได้ใช้สินทรัพย์ดิจิตอลที่ตัวเองถือครองอยู่จริงๆ โดยไม่ต้องขายออกมาเป็นเงินสดก่อนเดินทาง แล้วร้านค้าไทยจะได้อะไรครับ คำตอบก็ง่ายเช่นกันครับ เงินบาทเข้าบัญชีธนาคารทันที ลองคิดดูนะครับ สมมุติร้านอาหารริมถนนแห่งหนึ่ง นักท่องเที่ยวสแกน TouristDigiPay Wallet จ่ายค่าอาหาร ห้าร้อย บาท ร้านค้าได้เงิน ห้าร้อย บาท เข้าบัญชีธนาคารทันที ไม่ต้องรู้จักบิตคอยน์ไม่ต้องเข้าใจ Ethereum ไม่ต้องเสี่ยงกับการเก็บคริปโต ทุกอย่างโปร่งใสและง่ายต่อการทำบัญชี นี่คือการออกแบบที่ฉลาดมาก เพราะมันไม่บังคับให้ผู้ค้าเรียนรู้สิ่งใหม่ๆ แต่ซ่อนความซับซ้อนไว้เบื้องหลัง เหลือไว้แค่ความสะดวกที่ทุกคนคุ้นเคยอยู่แล้ว TouristDigiPay กับระบบเศรษฐกิจไทย สิ่งที่น่าสนใจคือ ระบบนี้ไม่ได้ทำงานแบบแยกขาด แต่เชื่อมต่อเข้ากับโครงสร้างการชำระเงินของไทยทั้งหมด หมายความว่าเงินบาทดิจิตัลที่เข้ามาในระบบ จะยังคงหมุนเวียนผ่านธนาคารพาณิชย์และระบบการเงินไทย ไม่ต่างจากเงินบาททั่วไป จึงช่วยกระตุ้นเศรษฐกิจได้จริง และยังอยู่ในกรอบที่รัฐสามารถตรวจสอบได้คำถามที่ชวนคิด คุณเห็นอะไรจากระบบนี้ครับ ผมอยากชวนคุณลองมองลึกกว่าคำว่าความสะดวก เพราะ TouristDigiPay ไม่ได้เป็นแค่โครงการนำร่องด้านเทคโนโลยี แต่มันคือการทดลองทางเศรษฐกิจ เรากำลังทดสอบว่าเงินดิจิตัลสามารถเป็นสะพานดึงดูดนักท่องเที่ยวได้จริงไหม ถ้าได้ผลมันอาจขยายไปสู่โครงการเงินบาทดิจิทัลในอนาคต และเปลี่ยนวิธีที่คนไทยใช้เงินไปตลอดกาล สุดท้ายนี้ ผมอยากฝากคำถามให้คุณคิดต่อ ถ้าคุณเป็นนักท่องเที่ยวที่ถือคริปโตอยู่ในมือ คุณจะเลือกประเทศที่บอกว่าไม่รองรับ หรือประเทศที่ยื่นมือมาบอกว่า มาเถอะ คุณใช้ได้เลย เรามีระบบให้พร้อม นี่คือความหมายของ TouristDigiPay ที่มากกว่าการจ่ายเงิน แต่มันคือการประกาศจุดยืนของประเทศไทยบนเวทีเศรษฐกิจโลก
TouristDigiPay ผลดีและโอกาสที่รออยู่ คุณเชื่อไหมครับว่า บางครั้งการเปลี่ยนแปลงเล็กๆ เพียงหนึ่งอย่าง สามารถสร้างแรงกระเพื่อมที่ใหญ่โตได้อย่างไม่น่าเชื่อ โครงการ TouristDigiPay อาจดูเหมือนเป็นเพียงระบบจ่ายเงินใหม่ แต่จริงๆ แล้วมันคือจุดเริ่มต้นของการเปิดประตูเศรษฐกิจไทย สู่โลกการเงินดิจิทัล ผลดีต่อเศรษฐกิจท่องเที่ยวไทย ปี สองพันยี่สิบห้า นี้นักท่องเที่ยวต่างชาติที่มาไทย อาจเหลือเพียง สามสิบสาม ล้านคน น้อยกว่าที่เคยตั้งเป้าไว้ถึง สี่ ล้านคน แต่คุณรู้ไหมครับว่า แม้จำนวนนักท่องเที่ยวลดลง ไทยยังคงคาดหวังว่าพวกเขาจะสร้างเม็ดเงินสะพัดในระบบเศรษฐกิจไทยกว่า สิบห้าพัน ล้านดอลลาร์
แล้วลองคิดดูนะครับ ถ้า TouristDigiPay ทำให้นักท่องเที่ยวรู้สึกว่าการใช้เงินในไทยง่ายขึ้น สะดวกขึ้น ปลอดภัยขึ้น มันอาจช่วยดึงดูดคนที่ลังเล ให้ตัดสินใจมาเที่ยวไทยแทนประเทศอื่นๆ เพราะในโลกการท่องเที่ยว ความสะดวกสบายคือปัจจัยสำคัญ และ TouristDigiPay กำลังกลายเป็นแต้มต่อที่ไทยสร้างขึ้นมาเอง ผลดีต่อนักท่องเที่ยวต่างชาติ คุณลองนึกภาพนักท่องเที่ยวชาวยุโรปที่ถือคริปโตไว้อยู่จำนวนหนึ่ง เขาเดินทางมาเอเชีย และต้องเลือกระหว่างสองประเทศ ประเทศแรกไม่มีระบบรองรับคริปโต เขาจำเป็นต้องแลกเงินสด เสียค่าธรรมเนียม และต้องพกเงินก้อนโตไว้กับตัว ประเทศที่สองมีระบบ TouristDigiPay เขาสามารถโอนคริปโตเข้ากระเป๋า แล้วจ่ายได้ทุกที่ผ่าน คิว อาร์ Code คุณคิดว่าเขาจะเลือกประเทศไหนครับ นี่แหละครับคือคำตอบ นักท่องเที่ยวต่างชาติที่คุ้นเคยกับเทคโนโลยีการเงินใหม่ จะมองไทยว่าเป็นประเทศที่เปิดรับและต้อนรับพวกเขามากกว่า ผลดีต่อร้านค้าและธุรกิจไทย หลายคนอาจสงสัยว่า แล้วร้านค้าจะได้อะไรจากโครงการนี้คำตอบคือ เงินบาทสดเข้าบัญชีทันที ไม่ต้องรับคริปโต ไม่ต้องเสี่ยงความผันผวน ไม่ต้องเรียนรู้ระบบใหม่ที่ซับซ้อน แค่รับ คิว อาร์ Code ตามปกติ เหมือนกับที่คนไทยจ่ายกันทุกวัน ผลลัพธ์คือ ร้านค้าไทย โดยเฉพาะ เอส เอ็ม อี และธุรกิจท่องเที่ยวรายย่อย จะได้ประโยชน์เต็มๆ จากเงินที่นักท่องเที่ยวสายคริปโตนำเข้ามา โดยไม่ต้องกังวลกับความยุ่งยาก นี่คือการออกแบบที่ชาญฉลาด เพราะมันไม่บังคับให้ใครต้องเปลี่ยนพฤติกรรม แต่เพิ่มลูกค้าใหม่เข้ามาในระบบอย่างแนบเนียน โอกาสสำหรับประเทศไทย สิ่งที่น่าสนใจที่สุดคือ ถ้าโครงการนี้ประสบความสำเร็จ มันจะไม่หยุดที่การชำระเงินระหว่างนักท่องเที่ยวกับร้านค้า แต่ไทยอาจก้าวไปไกลกว่านั้น สู่การเป็น Crypto Friendly Tourism Hub ของเอเชีย ลองจินตนาการดูนะครับ ถ้านักท่องเที่ยวทั่วโลกพูดเป็นเสียงเดียวกันว่า ถ้าอยากใช้คริปโตในชีวิตจริง ต้องไปประเทศไทย นั่นหมายถึงไทยจะได้ภาพลักษณ์ใหม่ที่ผสมผสานเสน่ห์การท่องเที่ยวกับความทันสมัยของเทคโนโลยีการเงิน นี่คือการตลาดเชิงภาพลักษณ์ที่ประเทศอื่นยังไม่มี การปูทางสู่อนาคตของเงินบาทดิจิทัล อีกสิ่งหนึ่งที่ซ่อนอยู่คือการทดลองระบบเงินดิจิทัล คุณลองคิดดูครับ ถ้า TouristDigiPay สามารถทำงานได้จริง ปลอดภัย ราบรื่น และโปร่งใส มันก็เหมือนเป็นสนามซ้อมของการเปิดตัวเงินบาทดิจิทัล ซี บี ดี ซี ในอนาคต รัฐบาลไทยไม่จำเป็นต้องกระโดดเข้าสู่ ซี บี ดี ซี ทันที แต่ใช้ TouristDigiPay เป็นเวทีทดลองเล็กๆ ก่อนจะขยายไปสู่ระบบการเงินทั้งประเทศ นี่คือโอกาสซ่อนอยู่ที่หลายคนอาจมองไม่เห็น แรงดึงดูดเชิงยุทธศาสตร์
อย่าลืมนะครับ โลกการเงินดิจิทัลไม่ใช่เรื่องของเทคโนโลยี แต่มันคือเกมยุทธศาสตร์ระหว่างประเทศ ถ้าไทยสามารถสร้างชื่อว่าเป็นประเทศแรก ๆ ในเอเชียที่รองรับการท่องเที่ยวด้วยคริปโต สิ่งนี้จะไม่เพียงดึงดูดนักท่องเที่ยว แต่ยังดึงดูดนักลงทุนด้านบล็อกเชน สตาร์ทอัพฟินเทค และแม้กระทั่งบริษัทเทคโนโลยีระดับโลกให้เข้ามาลงทุนในไทยมากขึ้น คำถามที่ต้องคิด คุณสังเกตไหมครับว่าผลดีของ TouristDigiPay ไม่ได้จำกัดอยู่ที่เงินสะพัด แต่มันคือการเปลี่ยนภาพลักษณ์ของประเทศไทยจากเมืองท่องเที่ยว ไปเป็นเมืองท่องเที่ยวดิจิทัล แล้วลองถามตัวเองดูนะครับ คุณอยากให้ประเทศไทยถูกจดจำว่าอย่างไรในอนาคต เป็นเพียงประเทศที่มีหาดสวย อาหารอร่อย ราคาถูกหรือ เป็นประเทศที่ผสมผสานวัฒนธรรมเก่าแก่ เข้ากับเทคโนโลยีการเงินใหม่ๆ ได้อย่างลงตัว นี่คือเหตุผลว่าทำไม TouristDigiPay ถึงสำคัญกว่าที่หลายคนคิด มันไม่ใช่โครงการชำระเงิน แต่มันคือยุทธศาสตร์การยกระดับประเทศไทย บนเวทีเศรษฐกิจโลก ชักตอนนี้เป็นตอนต่อไปนะฮะ เราจะพูดถึงความท้าทายและคำถามใหญ่ที่ยังไม่มีคำตอบ เพราะทุกโอกาสมาพร้อมความเสี่ยงเสมอ แล้วคุณจะได้เห็นว่า อนาคตของ TouristDigiPay อาจไม่ได้โรยด้วยกลีบกุหลาบอย่างที่คิด
TouristDigiPay ความท้าทายและคำถามใหญ่ที่ยังไม่มีคำตอบ คุณเคยได้ยินไหมครับว่า ทุกโอกาสมาพร้อมกับความเสี่ยงเสมอ โครงการ TouristDigiPay อาจดูเหมือนการเปิดประตูใหม่ให้ประเทศไทย แต่ในขณะเดียวกัน มันก็กำลังพาเราก้าวเข้าสู่สนามที่เต็มไปด้วยคำถามและความไม่แน่นอน วันนี้เราจะมาพูดถึงอีกด้านหนึ่งของเรื่องนี้ ความท้าทายเรื่องความผันผวนของคริปโต สิ่งแรกที่เลี่ยงไม่ได้เลยคือ ราคาคริปโตไม่เคยหยุดเหวี่ยง ลองคิดภาพตามนะครับ นักท่องเที่ยวโอนบิตคอยน์เข้าระบบ TouristDigiPay มูลค่า สอง ล้านบาท แต่ถ้าอีกหนึ่งสัปดาห์ บิตคอยน์ร่วงลง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ จะเกิดอะไรขึ้น ใครจะเป็นคนแบกรับความเสี่ยงนี้ นักท่องเที่ยว ระบบกลางของรัฐ หรือร้านค้าที่รับเงินบาทไปแล้ว แม้ระบบจะออกแบบให้ร้านค้าไม่กระทบ แต่นักท่องเที่ยวเองอาจตั้งคำถามว่าทำไมต้องแบกรับความเสี่ยงทั้งหมดไว้ฝ่ายเดียว นี่คือความท้าทายที่ยังต้องหาคำตอบ ความเสี่ยงเรื่องการฟอกเงิน แม้ระบบ TouristDigiPay จะมีการจำกัดวงเงินต่อคน และล็อกเงินไว้จนกว่านักท่องเที่ยวจะออกนอกประเทศ แต่คุณคิดว่ามันป้องกันได้ร้อยเปอร์เซ็นต์ไหมครับ เพราะในโลกของเงินดิจิตอลมักจะมีคนที่เก่งกว่าคอยหาช่องโหว่เสมอ
ถ้ามีใครพยายามใช้ช่องทางนี้ ลักลอบโอนเงิน หรือซ่อนธุรกรรมที่ผิดกฎหมาย ประเทศไทยจะกลายเป็นจุดอ่อนของระบบการเงินโลกหรือไม่ คำถามนี้สำคัญมากครับ เพราะถ้าเราถูกมองว่าผ่อนปรนเกินไป องค์กรอย่าง เอฟ เอ ที เอฟ ที่กำหนดสถานการณ์ต่อต้านมาตรการลอกเงินระดับโลก อาจหันมาจับตาไทยอย่างใกล้ชิด ปัญหาด้านเทคโนโลยีและความปลอดภัย อีกคำถามที่ใหญ่ไม่แพ้กันคือ ระบบจะปลอดภัยจริงหรือ อย่าลืมนะครับ ว่าการเก็บเงินดิจิตอลต้องอาศัยระบบรักษาความปลอดภัยขั้นสูง เพราะถ้าเกิดการแฮ็กเพียงครั้งเดียว ไม่ใช่แค่เงินที่หายไป แต่คือความเชื่อมั่นที่พังทลาย คุณลองคิดสิครับว่า ถ้านักท่องเที่ยวต่างชาติเจอข่าวว่า ระบบกระเป๋าเงินดิจิตอลในไทยถูกเจาะ ข้อมูลสูญหาย คุณคิดว่าใครยังกล้าใช้ TouristDigiPay ต่อ นี่คือความท้าทายด้าน Cyber Security ที่รัฐบาลไทยต้องรับมืออย่างเข้มข้น คำถามเชิงกฎหมายและนโยบาย อีกหนึ่งจุดที่ยังไม่ชัดเจนคือ ถ้าโครงการนี้ประสบความสำเร็จเกินคาด แล้วเราต้องการขยายต่อ จะทำยังไง จะออกกฎหมายใหม่รองรับคริปโตในการท่องเที่ยวโดยเฉพาะ หรือจะขยับไปสู่การใช้เงินบาทดิจิตอลอย่างเต็มรูปแบบ และถ้าโครงการล้มเหลว จะหยุดทันทีหรือหาทางแก้ไข ทุกคำตอบล้วนเกี่ยวข้องกับทิศทางเศรษฐกิจการเงินไทยในระยะยาว และนี่คือสิ่งที่รัฐบาลไม่สามารถหลีกเลี่ยงได้ คำถามเชิงภาพลักษณ์ อย่าลืมนะครับ TouristDigiPay ไม่ใช่แค่เงิน แต่คือเรื่องภาพลักษณ์ประเทศ ถ้าโครงการทำงานได้ดี ไทยจะถูกมองว่าเป็นประเทศที่ทันสมัย กล้าเปิดรับอนาคต แต่ถ้าเกิดความผิดพลาด ภาพลักษณ์เดียวกันนั้นอาจกลับเป็นจุดอ่อน ที่ทำให้ต่างชาติมองว่าไทยยังไม่พร้อม หรือแย่กว่านั้น ถูกมองว่าใช้คริปโตเป็นเครื่องมือผิดๆ นี่คือดาบสองคมที่ต้องระมัดระวังอย่างยิ่ง โครงการนำร่อง สิบแปด เดือน ไปต่อหรือพอแค่นี้ TouristDigiPay ถูกออกแบบให้เป็นโครงการนำร่องระยะเวลา สิบแปด เดือน ซึ่งหมายความว่าเรามีเวลาเพียงหนึ่งปีครึ่งเท่านั้น ที่จะพิสูจน์ว่ามันใช้ได้จริงหรือไม่ แล้วหลังจากนั้นแหละครับ ถ้ามันประสบความสำเร็จ ไทยอาจต่อยอดไปสู่การเป็น Crypto Tourism Hub ของโลก และกลายเป็นโมเดลให้ประเทศอื่นทำตาม แต่ถ้ามันล้มเหลว ไทยจะสูญเสียความน่าเชื่อถืออย่างมาก เพราะโลกจะมองว่า นี่ไง ประเทศที่รีบกระโดด แต่ไม่พร้อมจริง นี่คือเดิมพันที่ใหญ่มาก ใหญ่จนเราไม่สามารถมองข้ามมันไปได้เลยคำถามสุดท้าย ผมอยากชวนคุณคิดตามว่า อะไรสำคัญกว่ากันระหว่างโอกาสที่ยิ่งใหญ่ หรือความเสี่ยงที่ซ่อนอยู่ บางคนอาจบอกว่า ถ้าไม่ลองก็ไม่รู้ บางคนอาจกลัวว่าถ้าพลาดครั้งเดียว เราอาจเสียหายมหาศาล แล้วคุณล่ะครับ ถ้าคุณเป็นผู้มีอำนาจตัดสินใจ คุณจะกล้าเดินหน้า TouristDigiPay ต่อไป หรือจะเลือกหยุดเพียงแค่นี้ นี่คือบทสรุปของซีรีส์ TouristDigiPay ยกระดับการท่องเที่ยวด้วยคริปโต เราพูดกันตั้งแต่จุดเริ่มต้น กลไก การทำงาน ผลดีที่รออยู่ จนถึงความท้าทายที่ยังไม่มีคำตอบ สุดท้ายนี้ สิ่งที่ผมอยากฝากไว้คือ โลกกำลังเปลี่ยนเร็วเกินกว่าที่เราจะรอให้ทุกอย่างพร้อมร้อยเปอร์เซ็นต์บางครั้งการก้าวออกไปก่อน แม้จะเต็มไปด้วยความเสี่ยง แต่มันอาจทำให้ประเทศไทยได้ยืนอยู่แถวหน้าของโลกอีกครั้ง แล้วคุณล่ะ เชื่อไหมครับว่า TouristDigiPay จะเปลี่ยนเกมการท่องเที่ยวไทยได้จริง?